ต่อให้ฉันเกิดเป็นกวี ก็แต่งเพลงรักดีๆไม่ได้ ถ้าหากวันนี้หัวใจ ไม่ได้เกิดความ รักขึ้นมา ต่อให้เขียนเพลงรักอีกสักร้อยเพลง ก็แค่อีกเพลงที่ธรรมดา หากคนในเพลงที่ว่า นั้นไม่ใช่เธอ เธอรู้ไหมคนดี ฉันเขียนเพลงนี้ตรงใจมากมาก เพราะว่าหากฉันมีความรัก และคนที่รักคือเธอคนนั้น ฉันจึงขอมอบเพลงนี้ ให้เธอที่เป็นดวงใจ ให้เธอที่เดินทางมาไกล เพื่อมาเป็นแฟนของคนอย่างฉัน จากนี้ไปจนชั่วชีวิต ฉันอาจให้เธอได้น้อยกว่าฝัน แต่หนึ่งลมหายใจ ที่สั้นแสนสั้นฉันจะเก็บมัน ไว้ดูแลเธอ ง่วง